สวัสดีวันจันทร์สีเหลืองค่ะ วันแรกของการเรียนออนไลน์สัปดาห์ที่ 6 แล้วก็เป็นชั่วโมงแรกด้วยสำหรับภาษาไทยป.6 ครูโอ๊ะการศิรีนะคะ วันนี้เราจะมาดูเรื่องของทัณฑฆาต ทัณฑฆาตบางคนยังเขียนไม่ถูกเลยนะคะนักเรียนอาจจะงงว่ามันมีสองทอ ทอแรกพยัญชนะต้นทอทหารตามด้วยนอนเนนสะกดนะคะ แล้วก็เป็นทอมนโทหรือทอนางมนโทอ่านได้สองอย่างสระอาแล้วก็ต่อเต่า หลักการจำตัวหลังค่ะฆ่าอันนี้มาจากฆาตกร นะฆาตกรก็คือผู้ฆ่า คนฆ่า ทันทะแปลว่าโทษนะคะทำโทษคือการฆ่า ถามว่าฆ่าไงในที่นี้ทันทฆาตจำไว้ว่าฆ่าเสียง นะคะฆ่าเสียงก็คือเสียงไม่มีไม่อ่านออกเสียง เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ของการฆ่าเสียงก็คือตัวการันสัญลักษณ์นี้ค่ะ ตัวการัน นะเราเรียกว่าตัวการัน ตัวฆ่าเสียง จำไว้หนึ่งอย่างว่าคำที่มีตัวการันไม่ใช่คำไทยนะคะไม่ใช่คำในภาษาไทย ในภาษาไทยเกิดอยู่ในตระกูลคำโดดคำโดดคืออะไรคำที่มีพยางค์เดียวนั่นนี่จะสังเกตว่า รุ่นปู่ย่าตายายพ่อแม่เราเนี่ยเขาจะมีชื่อพยางค์เดียว ไอ้เขียว นางแอบ นางปั้นเห็นไหมมีพยางค์เดียวอันนั้นคือคำไทย นะคะดังนั้นคำที่มีตัวการันไม่ว่าจะตัวการันแบบไหนก็แล้วแต่ไม่ใช่คำไทยค่ะนักเรียน นะส่วนจะเป็นคำที่มาจากไหนนั้นเราก็ต้องศึกษากันต่อไป ทีนี้ตัวการันที่เรานำมาใช้เนี่ยเรายืมภาษาอื่นมาใช้ยืมไม่เหมือนกันยืมเงินนะคะไม่ต้องเอาไม่ต้องคืน นะเราก็เอามาใช้ให้มันมีสีสันในภาษาไทยให้มันมีคำใช้เพิ่มมากขึ้น มันก็จะมีหนึ่งตัวการัน หนึ่งตัวการันในที่นี้อย่างเช่นคำนี้หนึ่งตัวการันต่อเต่าการัน เห็นไหมต่อเต่าการัน อาจารย์ที่แปลว่าครูยอยักษ์การัน นะนี่หนึ่งตัวการัน สองตัวการันวันจันทร์วันนี้วันจันทร์ ทอทหารรอเรืออันนี้เป็นตัวสะกดนะคะอันนี้เราเรียกว่าสองตัวการันเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยสองตัวการันปั๊บ มันก็จะถูกฆ่าถึงสองตัวเลยเราไม่อ่านวันจันทะ นะคะสามตัวการันคำนี้ไม่ค่อยมีแต่เราที่จะเจอกันบ่อยๆก็คือ พระรัก คำว่าพระรัก นะกอไก่เป็นตัวสะกดแม่กบสมนการันสามตัวการันเลยที่ถูกค่ะ นะคะนะเราจะเจอในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์พระลักษณ์เป็นน้องของพระรามกายสีเหลืองนั่นเอง นะต้องใช้สมนกรัน นะนี้มันก็จะมีบางคำที่ตัวการันไม่ได้มีตัวแค่พยัญชนะอย่างเดียวมีสระด้วยอาจจะเป็นสระอิสระอุ นะคะอ่ะอย่างเช่นคำนี้ สุขสวัสดิ์ มีสระอิแล้วก็การัน อันนี้เราก็อ่านบอกดอเด็กสระอิการัน นะคะหรือจะเป็นสระอื่น นะ พันไม้สืบพันสระอุ ทอทงสระอุการันมีพยัญชนะกำกับก็มี นะอันนี้เราก็ต้องใช้ในการจำเพราะบางคำเนี่ยอ่านเหมือนกันแต่ต่างกันที่ตัวการัน เมื่อต่างกันที่ตัวการันความหมายก็ต่างไปด้วยอย่างคำนี้ที่นักเรียนผิดบ่อยๆสัตว์ หมูหมากาไก่ กับซื่อสัตย์ นะซื่อสัตย์ความซื่อสัตย์ความดีที่เราควรมีคุณธรรมที่เรามียอยักษ์การัน นะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนเนี่ยเราบอกครูถึงได้บอกว่าต้องจำอย่างเดียวเลย นะอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือตัวการันไม่ได้อยู่ข้างหลังเสมอไป อยู่ตรงกลางก็มีส่วนใหญ่จะเป็นคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะอย่างเช่นอ่ะไปตีกอล์ฟ คำว่ากอล์ฟมันมาจากภาษาอังกฤษ G O L F G กอไก่ O สระอ L ลอลิง F for fun มันอ่านไม่ได้ กอลฟกอลฟะไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ตัวการันเป็นตัวค่าเสียงลอลิงออกมันก็จะเป็นกอล์ฟเห็นไหมส่วนใหญ่มันจะเจอคำทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษเพราะฉะนั้นตัวการันอยู่ตรงกลางนะคะนะนักเรียนก็ต้องเรียนรู้เยอะๆถามว่าแล้วจะเขียนให้ถูกได้ไงการอ่านหนังสือเยอะๆนะคะอ่านบ่อยๆจะทำให้เราจำได้แล้วก็ฝึกเขียน นะเขียนต่างกันความหมายก็ต่างกันไปด้วย นะคะ แล้วเจอกันใกล้เปิดเทอมแล้วนะคะอีกไม่กี่วันเองถ้าไม่เลื่อน นะคิดถึง รักนะคะสวัสดีค่ะ